ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้คนสะเร็นก็มีโอกาสมา ถ่ายวิดีโอที่สวนนะครับ ว่าจะทำยังไงให้มะนาวมันออกดอกเยอะครับ เนี่ยออกเป็นพวงอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเป็นพวงเป็น เนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่มะนาว ครับทางนู้นก็กำลังออกดอก วิธีทำนะครับที่จะให้ ออกดอกเยอะเนี่ยออกดอกทุกกิ่งนะครับ ท่านต้องเด็ดใบ อย่างนี้ออก เด็ดใบทิ้งให้หมดเลย เด็ดใบนะครับ ก่อนที่จะให้ออกดอกต้องเด็ดใบก่อนเด็ดใบให้เกลี้ยง แล้วก็ งดน้ำนะครับ2 อาทิตย์ ไม่ต้องให้น้ำ แล้วก็ ใส่ปุ๋ย แต่สูตรข้างหลังสูงนะครับ8 24 24ครับข้างหลังสูงใส่ปุ๋ย เสร็จ ตอนนี้เราจะให้มันออกดอกเราก็มารดน้ำนะครับ รดน้ำ แล้วก็เด็ดใบเด็ดอะไรออกให้เกลี้ยงนะครับ มันก็จะออกดอกมาอย่างนี้ครับมาเนี่ยอย่างนี้ ทุกกิ่งเลยอย่างนี้ เนี่ยออกดอกทุกกิ่งมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองครับก็มี ครับ หลักๆก็คืองดน้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยเสร็จก็ให้น้ำ งดน้ำ14 วันครับ มันก็แล้วก็ พลิกเด็ดใบออกให้เกลี้ยง เสร็จแล้วก็มันก็จะออกดอกครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นก็ พอออกดอกได้ประมาณสัก2 อาทิตย์ ใส่ปุ๋ยสูตร เสมอนะครับสูตร15 15 15ครับจะช่วยเร่งให้ดอกบานดอก มีหน่วยมี ลูกออกมาสมบูรณ์นะครับลูกออกมาใหญ่ ลูก ก็จะใหญ่สมบูรณ์ครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับการทำให้มะนาว ออกดอกเยอะ วันที่สัปดาห์ที่2นะครับก็มาติดตามว่า มะนาว จะออกดอก จริงไหมที่เราทำตามคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็ ประสบความสำเร็จนะครับ ออกทุกต้นเลยทุกกิ่งครับ สวย ออกทุกกิ่งครับผม กิ่งเล็กกิ่งใหญ่ออกหมดเลย สะพรั่งเลยครับ ครับ ก็ วิธีการก็คือต้องงดน้ำ14 วันก่อนที่จะ ให้ปุ๋ยนะครับ ก่อนที่จะให้ปุ๋ย8 24 24ครับ แล้วก็ ทำการเด็ดใบก่อน แล้วก็งดน้ำครับตามขั้นตอนนะครับ นี่ก็ออกดอกเยอะมากเลยครับ พลังเลยครับ เป็นพวงนะครับออกดอกเยอะจริงๆครับผม เต็มไปหมดเลยครับ